สามที่สุดของจังหวัดนครพนม หนึ่ง ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด สอง สวยที่สุด สาม งามที่สุดค่ะ
Wow.
สวัสดีค่ะ พอนะคะ วันนี้เราอยู่ที่วัดพระธาตุพนม
Okay.
ในจังหวัดนครพนมค่ะ วันนี้เราไม่ได้มาแค่คนเดียวนะคะ วันนี้เรามากับคณะนักศึกษาหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพภาคที่สองรุ่นที่สี่ค่ะ หรือย่อๆว่าพสบค่ะ เรามาทำกิจกรรม ซี เอส อาร์ ค่ะ งั้นไปดูกันเลยว่ามีอะไรมั่ง ก็ในขณะนี้นะคะ ผู้ใหญ่ใจดีของเราก็กำลังจะถวายผ้าห่มของพระธาตุเพื่อที่จะเป็นสิริมงคลให้กับคณะเรานะคะ ในขณะนี้ ก็กำลังลงชื่อกันอยู่ค่ะ พี่เจนคะรู้สึกยังไงคะที่ได้มาถวายผ้าห่มพระธาตุคะ
ก็วันนี้รู้สึกดีใจมาก เพราะว่าปกติเนี่ยที่พี่มาโดยส่วนตัวนะคะ ก็จะมากับครอบครัว แต่ที่เป็นพิเศษก็คือว่าวันนี้ทางพสบทบสองรุ่นที่สี่เราเนี่ยก็มีโอกาสได้ถวายผ้าห่มพระธาตุ ซึ่งทุกมาเนี่ยไม่มีโอกาสที่ดีแบบนี้เลยค่ะ วันนี้ก็รู้สึกว่ามีความเป็นพิเศษ ทั้งๆที่จริงๆอากาศวันนี้อบอ้าวมากเลยค่ะ แต่ว่าทุกคนเนี่ยก็มีศรัทธา แล้วก็ที่จะเดินเวียนรอบสามรอบของพระธาตุ ตอนนี้พี่ๆข้างบนเขาก็กำลังเข้าไปห่มพระธาตุอยู่ ส่วนผู้หญิงก็รออยู่ข้างนอก แล้วเราก็ยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจ แล้วก็ไม่ถือว่าเป็นประโยชน์มากเนาะ เพราะว่าวันนี้เรามากับทางคณะของพสบ
แล้วกิจกรรมนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ค่ะ คือท่านเจ้าอาวาสเนี่ยก็มีการพาเรากล่าวคำนมัสการพระธาตุ ซึ่ง ซึ่งปกติเราก็จะกล่าวกันเองเนาะ วันนี้ก็มีความเป็นพิธีการ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าท่านก็พูดมาว่าพรมที่ ที่ปูในศาลาตรงนั้นนะคะ ไม่ค่อยสะอาด ท่านต้องยืมเครื่องดูดฝุ่นมาจากที่อื่น วันนี้ทางคณะพสบเราก็เลยมีโอกาสได้ร่วมทำบุญบริจาค วันนี้ยอดสวยมากค่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท ก็น่าจะได้เครื่องดูดฝุ่นที่มีประสิทธิภาพมาช่วยหลวงพ่อท่านก็ยินดีค่ะตรงนี้พี่ก็ประทับใจมากว่าของเล็กๆน้อยๆเงี้ยบางทีเราไม่รู้ว่าวัดต้องการ
อ๋อ
ปกติเราก็ทำแค่พวกเครื่องสังฆทานธรรมดา แต่วันนี้เราได้เครื่องดูดฝุ่นที่ได้ใช้งานได้จริง อันนี้ประทับใจค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะไปสัมภาษณ์กันนะคะ ขอโทษนะคะ ลุงพีคะวันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
วันนี้เรามีกิจกรรมที่สำคัญ สอง กิจกรรมครับ กิจกรรมแรกก็คือกิจกรรมไหว้พระของรุ่นเรานะครับห่มผ้าพระธาตุซึ่งถือว่าเป็นเรื่องมงคลของเรานะครับ มาในพื้นที่จังหวัดนครพนมแล้วได้มีกิจกรรมนี้นะครับ ก็เพื่อนๆทุกคนก็ประทับใจกันนะครับ ส่วนกิจกรรมที่สองครับเป็นกิจกรรมของเรื่องของ ซี เอส อาร์ นะครับให้กับน้องๆโครงการเพชรในตมนะครับในพื้นที่ของจังหวัดนครพนมจำนวนสี่โรงเรียนนะครับซึ่ง ทั้งทั้งหมดของโครงการนี้นะครับก็เป็นการต่อยอดของกองทัพภาคที่สองครับที่ทราบว่าเดิมทีได้ดำเนินการโครงการนี้ไว้แล้วก็ได้ดำเนินการต่อเนื่องนะครับปัจจุบันน้องๆที่ ทางทัพภาคที่สองได้ดำเนินการนะครับก็มาเป็นครูลงในพื้นที่แล้วนะครับเกิดมีความสำเร็จเป็นมรรคผลที่น่าชื่นชมนะครับซึ่งพสบเราเห็นความสำคัญในเรื่องนี้แล้วก็จะดำเนินการต่อด้วยนะครับ เราต้องเสียสละเพื่อลงสู่ชุมชนสู่พื้นที่ต่างๆนะครับซึ่งหลายทั้งองค์กรภาคเอกชนหรือว่าภาคราชการเดี๋ยวนี้ก็จะมีกิจกรรมนี้นะครับ
อ๋อค่ะ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็วันนี้รู้สึกยังไงคะที่ได้มาพระธาตุพนม
ก็รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ ได้มาทำบุญในฐานะ ผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารของกองทัพสองรุ่นที่สี่ นะครับ ก็ได้มาทำบุญร่วมกัน แล้วก็ ถือว่ามีแรงบุญที่จะกลับไปในการช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือกองทัพ ช่วยเหลือประชาชนต่อไปร่วมกันต่อไป เพราะทุกคนมาทำบุญร่วมกันแล้ว ทุกคนเป็นผู้เข้ารับอบรมที่มีจิตอาสาแล้วก็ มีจิตใจที่อยากจะช่วยเหลืออยู่แล้ว มันก็ได้มาร่วมกัน ในการอบรมครั้งนี้พอดีทำบุญร่วมกันด้วยเดี๋ยวไปทำประโยชน์ร่วมกันต่อ
อ๋อ ค่ะ
คือจะมี ซี เอส อาร์ ต่อจาก นมัสการพระธาตุเนี่ยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้นะคะก็เป็นกิจกรรม ซี เอส อาร์ คณะพสบกองทัพภาคที่สองรุ่นที่สี่ก็ได้มามอบของให้กับโรงเรียนในพื้นที่ในจังหวัดนครพนมค่ะ ก็ก็ต้องขอขอบคุณกองทัพบกนะคะที่ทำให้มีกิจกรรมนี้เกิดขึ้น แล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยที่มาร่วมกันช่วยกันบริจาคของนะคะ สวัสดีค่ะ ก็ในการอบรม หลักสูตรนี้ได้รับอะไรบ้างคะ
อ๋อครับจริงๆก็เป็นหลักสูตรการพัฒนาความสัมพันธ์ผู้บริหารชื่อชื่อก็บอกอยู่แล้วฮะว่าหนึ่งที่เราได้ก็คือความสัมพันธ์ของอ่าคนหลากหลายกลุ่มไม่ว่าจะเป็นข้าราชการทหารตำรวจหรือเอกชนก็ตามอันนี้คือสิ่งที่ได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ
Okay.
อันที่สองเลยเนี่ยที่ได้ก็คือ ผมก็เชื่อว่านักศึกษาที่เข้าอบรมเนี่ยเขาจะได้ ซึมซับภารกิจของกองทัพนะครับบางคนอาจจะไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่ากองทัพมีภารกิจเรื่องอะไรบ้างวันนี้ก็ได้เข้าใจแล้วว่าเออภารกิจของกองทัพเนี่ยมันมีคุณประโยชน์นะครับมีความต่อประเทศของเรานะครับและอันที่สามนะครับทุกคนก็จะเกิดความสมัครสมานสามัคคีจากกิจกรรมที่หลักสูตรได้ทำก็จะทำให้ มีมิติในการที่จะ ทำประโยชน์ด้วยศักยภาพของคนจำนวนมากหลายๆคนนะฮะที่มีศักยภาพทั้งนั้นเลยได้ทำประโยชน์ให้กับประเทศให้กับกองทัพให้กับคนไทยด้วยกันต่อไปครับ
อ๋อค่ะ แล้วเอ่อ ป้าน้ำตาลก็
ค่ะ
หนูมีคำถามว่า อยากฝากบอกกับคนที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าอะไรดีคะ
ในการที่จะเข้า
ใช่ค่ะใน
อบรมหลักสูตรใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะก็อย่างที่ท่านประธานรุ่นนะคะได้ได้เรียนว่าการที่เข้าอบรมหลักสูตรนี้นะคะนอกจากการที่จะได้แบ่งปันประสบการณ์ความรู้จาก ทุกๆท่านที่เข้ามาร่วมอบรมแล้วนะคะเรายังได้มีโอกาสได้ศึกษาดูงานนะคะแล้วก็ได้เห็นประสบการณ์ที่มากขึ้นโดยเฉพาะงานในส่วนของกองทัพนะคะว่ามีความสำคัญอย่างไรนะคะแล้วก็ หลังจากที่เรามาร่วมกันแล้วนะคะเราก็ได้ใช้โอกาสนี้นะคะนำความรู้นำประสบการณ์ของเราแล้วก็นำศักยภาพของแต่ละคนนะคะมาช่วยกันแล้วก็มาพัฒนาชุมชนที่เราอยู่นะคะมาพัฒนาบ้านเมืองของเราค่ะแล้วก็ก็อยากเชิญชวนทุกคนค่ะที่ที่กำลังตัดสินใจอยู่เนี่ยต้องรีบเลยค่ะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อันที่จริงก็เหมือนทำดีให้เด็กดูล่ะค่ะ ก็จะได้มีแรงบันดาลใจให้ตั้งใจเรียนเพื่อที่จะได้ประสบความสำเร็จจนมีทรัพยากรที่จะแบ่งปันให้กับคนอื่น สิ่งนี้ก็ต้องขอขอบคุณ มากๆเลยค่ะ ขอขอบคุณจากใจจริงๆค่ะ กิจกรรมในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีโดยเฉพาะกองทัพบกเลยนะคะ เพราะว่ากองทัพบก ได้ทำกิจกรรมนี้ให้เกิดขึ้นและทำให้ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆคนได้มาร่วมกันช่วยกันบริจาคของให้กับโรงเรียนที่ต้องการ ของในพื้นที่ค่ะ ก็ขอขอบคุณค่ะ